สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 อย่างรุนแรงในประเทศไทย จำเป็นทุกคนต้องช่วยกันนะครับทำได้2อย่างง่ายๆครับสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับทำทุกครั้งเมื่อพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับทำให้มากที่สุดครับจะช่วยลดการระบาดเป็นอย่างดีครับมาดูนะครับวันนี้ทั้งโลกครับการแพร่ระบาดได้เปลี่ยนพื้นที่หลายประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกากำลังจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและหลายประเทศในอเมริกาใต้ในเอเชียกำลังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับ มาดูนะครับวันนี้ภาพรวมของการแพร่ระบาดของทั่วโลกนะครับอยู่ระดับ 300,000 คนต่อวันครับ ประเทศที่มีการระบาดมากคือบราซิลอินเดียโคลัมเบียอาร์เจนตินาและรัสเซียนะครับ บราซิลครับ วันนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแพร่ระบาดแต่ละวันนะครับ อินเดียเป็นอันดับ2นะครับลดลงครับโคลัมเบียครับไต่ขึ้นมายังไม่ลงอาร์เจนตินาก็ไต่ขึ้นมาแต่ลงไปแล้วนะครับส่วนรัสเซียครับกำลังเพิ่มขึ้นมา เป็นอันดับ 10,000 นะครับเพิ่มขึ้นทุกวันครับ สหรัฐอเมริกากลับลดลงนะครับมาอยู่อันดับที่10ของการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ วันนี้ดีขึ้นมากครับส่วนยุโรปครับยุโรปตะวันตกกำลังฟื้นตัวนะครับยกเว้นอังกฤษนะฮะ ฝรั่งเศสเยอรมัน ยุโรปตะวันออกดีขึ้นเป็นลำดับครับส่วนเอเชียตะวันออกนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับก็ดีขึ้นนะครับส่วนอาเซียนครับยังมีปัญหาครับบางประเทศมีการแพร่ระบาดเยอะอยู่เช่นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซียยังมีตัวเลขสูงอยู่นะครับเมียนมาก็ตัวเลขเพิ่มขึ้นครับลาวกัมพูชายังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องแต่ไม่มากนักนะครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์คุมได้เป็นอย่างดีครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับท่านนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีได้กล่าวใน รายงานตอบโต้ COVID-19 ของทำเนียบขาวนะครับต่อประชาชนสหรัฐเมื่อวันอังคาร ที่ผ่านมานี้นะครับ ว่าภัยคุกคามที่กำลังเติบโตและกำลังใกล้เข้ามาคือภัยจาก COVID-19 สายพันธุ์เดลต้าครับติดตามข่าวโดยละเอียดต่อไปนะครับวันนี้นะครับทั้งโลกครับคนทั้งโลกติดเชื้อนี้แล้ว179ล้าน9แสนคนตายไปแล้ว3ล้าน8แสนกว่าคนครับการแพร่ระบาดกำลังลดลงการตายก็กำลังลดลงทั่วโลกนะครับ มาดูภาพการระบาดของโลกครับ อันดับแรกนะครับดูการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อมาดูแผนที่สีแดงครับ สีแดงเข้มมีการสะสมผู้ที่ติดเชื้อมากสีแดงอ่อนน้อยครับจะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับทั้งเหนือและใต้มีสีแดงเข้มดำมืดไปหมดนะครับ มีการแพร่ระบาดมีการสะสมของผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากครับส่วนยุโรปเช่นเดียวกันครับมีสีดำสีแดงเข้มดำมืดมีการ สะสมผู้ป่วยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับส่วนเอเชียครับสีแดงสว่างแอฟริกาสีแดงสว่างออสเตรเลียสีแดงสว่างครับมีการสะสมของผู้ป่วยไม่มากเท่า ในทวีปอเมริกาและยุโรปนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันภาพนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับเพราะฉะนั้นครับ ภาพที่แสดง อันนี้เป็นแผนที่สีเหลืองนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงเข้ม มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงสีแดงสีส้มปานกลางสีเหลืองมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเดิมสีแดงเข้มวันนี้กลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับการแพร่ระบาดดีขึ้นทุกวันนะครับส่วนยุโรปครับจากเดิมเป็นสีแดงเข้มกลายเป็นเกือบเป็นสีเหลืองแล้วนะครับมีการแพร่ระบาดลดลงจนเกือบเป็นปกติแล้วนะครับ จะมีบางประเทศเท่านั้นเช่นรัสเซียอังกฤษนะครับ ส่วนในเอเชียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง แอฟริกาส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองในเอเชียจะแซมด้วย สีส้มเช่นอินเดียตุรกีนะครับ แล้วก็ในแอฟริกาก็มีแอฟริกาใต้นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีแดงเหลืองเป็นสีเหลืองตลอดเพราะมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยมากครับ ส่วนลาตินอเมริกาครับตรงกันข้ามเลยมีสีแดงเข้มแล้วก็สีแดงสดแสดงว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงแล้วก็อย่างปานกลาง นะครับ ในวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 370,000 คนตัวเลขเพิ่มขึ้นจากวันก่อนเล็กน้อยนะครับ มาดูครับ10ประเทศแรกของโลกที่มีผู้ติดเชื้อสะสม เป็นจำนวนมากลดหลั่นกันตามลงไป10อันดับนะครับ อันดับที่1ครับสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อระดับ30ล้านคนคือ34ล้าน4แสนคนนะครับ อันดับที่2อินเดียครับมีผู้ติดเชื้อระดับ30ล้านขึ้นมาแล้วนะครับจาก20ล้านเป็น30ล้านแล้ว มี30ล้านกว่าคนครับ อันดับ3บราซิลครับมีผู้ติดเชื้อระดับ10ล้านครับคือ10ล้าน18ล้านกว่าคนนะครับอันดับที่4ถึง10ครับไม่ถึง10ล้านแต่มากกว่า1ล้านก็มีฝรั่งเศสครับอันดับที่4 5ล้าน7แสนนะครับ5ตุรกี5ล้าน3แสน6รัสเซีย5ล้าน3แสนคนนะครับ7อังกฤษ4ล้าน6แสนคน8อาร์เจนตินา4ล้าน2แสนคน9อิตาลี4ล้าน2แสนคน10โคลัมเบีย3ล้าน9แสนคนครับ10อันดับนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วนะครับเพราะว่าเป็นการสะสมของผู้ติดเชื้อตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับทีนี้มาดูครับมาดูอีกภาพหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วคือการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ ก็ มาดูครับ ตัวเลขวันนี้นะครับบราซิลครับมีการแพร่ระบาดแต่ละวันมากที่สุดในโลกวันนี้ และในระดับ 86,000 กว่าคนใน1วันนะครับ อันที่2ครับกลายเป็นอินเดียอินเดียลงมาแล้วลงมาเป็นอย่างดีครับมากมากเลย เหลือเพียง 54,000 คนต่อวันนะครับอันดับที่3โคลัมเบียครับ4อาร์เจนตินา2ชาตินี้ พุ่งขึ้นมาแต่ว่าโคลัมเบียไม่ลงครับอาร์เจนตินาลงนะครับเพราะนั้นโคลัมเบียมี 28,000 คนต่อ 1 วันส่วนอาร์เจนตินาแค่ 21,000 เท่านั้นนะครับ อันดับที่5ครับกลายเป็นรัสเซียรัสเซียเดิมตกต่ำกว่านี้เพราะว่ามีการแพร่ระบาดดีขึ้นแต่วันนี้กำลังมีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับจากสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าครับวันนี้จึงขึ้นมาถึงอันดับ5แล้วนะครับมี 16,000 คนต่อ1วันครับนะครับอันดับที่6ครับอินโดนีเซียเช่นเดียวกันครับแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วขึ้นมานะครับจากระดับแค่ระดับพันวันนี้ขึ้นมาเป็น 13,000 ต่อ1วันแล้วนะครับก็เช่นเดียวกันครับมีการแพร่ระบาดโดยสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้านะครับอันดับที่7ครับอิหร่านครับขาลงครับเหลือ 11,000 คนต่อวัน8อังกฤษครับอังกฤษวันนี้มีแพร่ระบาด 11,000 คนต่อ1วันนะครับกำลังเผชิญชะตากรรมของการแพร่ระบาดต่อจากสายพันธุ์เดลต้าเช่นเดียวกันครับ ลงไปแล้วถึง 2,000 คนนะครับกับขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้เป็น 11,000 คนต่อวันครับ อันดับที่9ครับแอฟริกาใต้ครับก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับมี 11,000 คนต่อ1วันครับ10ครับสหรัฐวันนี้ลงไปนะครับจากอันดับ1กลายเป็น10แล้วเพราะว่ามีการแพร่ระบาดดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เหลือเพียง 11,000 คนต่อ1วันเท่านั้นครับนะครับมาดูครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่การระบาดอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับมาดูแต่ละทวีปครับจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ มาดูครับในทวีปยุโรปครับยุโรปส่วนใหญ่แล้วจะสงบมี2ชาติเท่านั้นที่โผล่ขึ้นมาใน10อันดับติดอันดับ10อันดับแรกของยุค ของโลกนะครับก็คืออังกฤษกับรัสเซียครับกำลังเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับดูสิครับเห็นว่าเป็นสีส้มทั้งสองชาตินะครับต่อไปครับ อเมริกาเหนือทวีปอเมริกาเหนือก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับมีสหรัฐอเมริกาซึ่งวันนี้จะเห็นในภาพเลยว่าเป็นสีเหลืองก็เกือบเป็นปกติแล้วนะครับมาดูต่อครับในเอเชียครับ เอเชียก็มีอยู่3ชาติที่ขึ้นมาในระดับ10 1ใน10นะครับก็คืออินเดียอินโดนีเซียอิหร่านนะครับอินเดียแน่นอนครับวันนี้ดีขึ้นตัวเลขดีขึ้นแล้วก็ลดระดับลงมา ส่วนอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียกลับพุ่งขึ้นมานะครับจากระดับไม่กี่พันวันนี้ถึง 13,000 คนต่อ1วันแล้วนะครับคาดว่าจะพุ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้ากลายพันธุ์ครับ3อิหร่านวันนี้กำลังอยู่ในขาลงครับกำลังจะดีขึ้นนะครับส่วนทวีปต่อไปคือทวีป อเมริกาใต้ครับอเมริกาใต้จะเห็นว่าในรูปนะครับจะเห็นว่าเป็นสีแดงเข้มสีแดงสีส้มเยอะมีอยู่3ประเทศครับที่ติด1ใน10ของโลกในวันนี้นะครับคือบราซิลโคลัมเบียและอาร์เจนตินาครับทั้ง3ชาตินี้ยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกทวีปหนึ่งครับคือแอฟริกาก็จะมีประเทศแอฟริกาใต้ครับซึ่ง นานๆจะโผล่ขึ้นมาทีนึงนี้พักนี้ขึ้นมา เป็นอันดับแรกของแอฟริกานะครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับเที่ยวนี้แอฟริกาใต้ก็เจอซะ 11,000 คนต่อ1วันครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหลายประเทศยังมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นหลายประเทศดีขึ้นนะครับมาดูครับดูในเอเชียครับอิสราเอลครับอิสราเอลวันนี้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับจากระดับประมาณ10กว่าคน เพิ่มขึ้นไปเกือบ100คนแล้วนะครับต้องติดตามมันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นในอิสราเอลนะครับต่อไปจีนครับจีนคุมได้ดีครับเหลือเพียง25คนเท่านั้นที่มีการแพร่ระบาดใน มณฑลกวางตุ้งนะครับมาดูต่อครับ ในเอเชียตะวันออกครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงดีขึ้นเป็นลำดับญี่ปุ่นวันนี้เหลือแค่1,000กว่าคนเท่านั้นนะเกือบเป็น100คนแล้วนะครับเกาหลีใต้ก็ลดลงมาอีกครับเหลือเพียง300คนต่อ1วันครับฮ่องกงนะครับเกือบไม่มีแล้ววันนี้มีเพียง7คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับอาเซียนกำลังมีหลายประเทศที่มีปัญหามีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะยิ่งอินโดนีเซียครับเที่ยวนี้นะครับเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้ว 13,000 คนต่อ1วันฟิลิปปินส์ครับลงมาแต่ว่ายังตัวเลขยังสูงอยู่ครับ ค่อนข้างจะดีนะครับวันนี้ 3,000 กว่าคนใน1วันครับส่วนเมียนมาครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยนะครับ630 คนต่อวันครับมาเลเซียครับตัวเลขลงมาครับคล้ายๆฟิลิปปินส์ครับเหลือ 4,000 คนต่อ1วันครับสิงคโปร์ครับมีการแพร่ระบาดด้วยแต่คุมอยู่ครับมีเพียง18 คนเท่านั้นนะครับส่วนประเทศไทยครับเยอะหน่อยครับ 4,000 คนในเมื่อวานนี้นะครับส่วนเวียดนาม ก็มีการแพร่ระบาดเช่นเดียวกันครับวันนี้200 คนต่อ1วันครับส่วนลาวกับกัมพูชาครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับลาววันนี้เพิ่มขึ้นเป็น13 คนนะครับกัมพูชาวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น600 คนใน1วันครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับถึงแม้ออสเตรเลียจะมีการแพร่ระบาดเล็กน้อยนะครับคุมอยู่ครับวันนี้เพียง10 คนต่อ1วันเท่านั้นส่วนนิวซีแลนด์วันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดในนิวซีแลนด์เลยนะครับส่วนมีประเทศนึงครับคือไต้หวันครับไต้หวันยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับโดยสายพันธุ์กลายพันธุ์วันนี้มี79 คนต่อ1วันท่านนับว่าไต้หวันวันนี้เริ่มดีขึ้นครับ นี่มาดูครับข่าวที่น่าสนใจเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าวันนี้ท่านนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีได้กล่าวในรายการของทีมตอบโต้ COVID-19 ของทำเนียบขาวนะครับแถลงต่อประชาชนสหรัฐครับเมื่อวัน2วันนี้เองครับวันอังคารที่แล้วนะครับถึงภัยคุกคามที่กำลังจะเติบโตและใกล้เข้ามาก็คือภัยจาก สายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้านะครับท่านนายแพทย์ฟาวซีครับได้กล่าวสดๆเลยครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับในรายงานที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ท่านก่อนที่จะกล่าวถึงสายพันธุ์เดลต้ากลายพันธุ์นะครับท่านได้กล่าวถึงเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาครับไม่ได้เพียงว่าต้องการจะให้ประชาชนอเมริกา ฉีดวัคซีนจำนวน 70% อย่างน้อย 1 เข็มในวันที่ 4 เมษายน 4 กรกฎาคมคือวันชาติสหรัฐนะครับคือ 4th of July เนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วตัวสำคัญจริงๆก็คือการปราบโควิดให้อยู่ให้หมดไปจากสหรัฐอเมริกาครับคือต้องหลังจากนั้น ซึ่งอาจจะเป็นระยะยาวถึงตอนซัมเมอร์นะครับหรือยาวกว่านั้นอีกนะครับ ท่านนายแพทย์ฟาวซีครับชี้เห็นภัยคุกคามที่เกิดจากสายพันธุ์ COVID-19 เดลต้านะครับซึ่งมันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือสายพันธุ์แอลฟานะครับมันทำให้มีอาการรุนแรงกว่าโดยดูได้จากการที่ผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลมากกว่าสายพันธุ์แอลฟานะครับและในห้องทดลองครับมันยังพบว่ามันยังหลีกหนีภูมิต้านทานได้ดีกว่านะครับจากภูมิต้านทานที่สร้างจาก การติดเชื้อสายพันธุ์เดิมหรือจากวัคซีนนะครับ แล้วให้ดูตัวอย่างครับตัวอย่างที่อังกฤษนะครับเหตุการณ์ที่อังกฤษนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นก่อนสหรัฐอเมริกาเสมอแล้วสหรัฐอเมริกาก็จะตามอังกฤษไปนะครับโดยดูในรูปครับจะเห็นว่าสายพันธุ์เดลต้านี้มันจะค่อยๆขึ้นมาแทนสายพันธุ์แอลฟาในรูปจะเห็นชัดเจนนะครับว่าสายพันธุ์ แอลฟาที่มีสีเทานะครับสีแดงคือสายพันธุ์ เดลต้ามันจะค่อยๆขึ้นมาจนขณะนี้เกือบเต็มที่แล้วเกือบไปแทนหมดเลยนะครับของสายพันธุ์แอลฟานะครับขณะนี้อังกฤษจึงมีสายพันธุ์เดลต้ามากกว่า 95% ครับนะครับและยังพบว่าเด็กที่มีอายุ 5-12 และ 28 18-24 ครับมีการติดเชื้อด้วยสายพันธุ์เดลต้านี้มากกว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ซึ่งมากกว่าถึง 5 เท่านะครับเพราะฉะนั้นมีการระบาดแน่นอนครับในคนหนุ่มสาวครับมาดูการระบาดในสหรัฐอเมริกาครับก็จะพบว่านะครับสายพันธุ์เดลต้านี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าทุก 2 สัปดาห์ครับ8 พฤษภามี 1.2% นะครับ22 พฤษภามี 2.7% 5 มิถุนามี 9.9% 19 มิถุนามี 20.6% ลองคิดดูสิครับว่าอีก 2 อาทิตย์ถัดไปก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 2 เท่าจากนั้นก็เพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเต็มสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นครับ ยังโชคดีนะครับที่ยังมีเครื่องมือที่ขจัดไวรัสสายพันธุ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือเจ้าวัคซีนของ Pfizer Moderna แล้วก็ astrazeneca นะครับพบว่าครับต้องฉีดให้ครบ 2 โดสครับนะครับโดยของ Pfizer นี้เนี่ยพบว่าได้ผลต่อชนิดสายพันธุ์เดลต้าที่มีอาการถึง 88% นะครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์แอลฟาที่มีได้ผลถึง 93% นะครับส่วนของ astrazeneca ถ้าฉีด2โดสแล้วนะครับได้ผลต่อสายพันธุ์เดลต้านี้ 60% เทียบกับสายพันธุ์แอลฟา 66% เพราะฉะนั้นมันยังมีวัคซีนที่ยังได้ผลดีอยู่นะครับแต่ถ้าเผื่อฉีดเพียงเข็มเดียวนะครับทั้ง2ยี่ห้อนะครับทั้ง Pfizer และของ astrazeneca พบว่าได้ผลเพียง 33% เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังพบอีกครับในตัวเลขที่สูงกว่าถ้าคิดถึงการที่ผู้ติดเชื้อและเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลพบว่า Pfizer ได้ผลถึง 96% astrazeneca ได้ผลถึง 92% ครับถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ จึงมีเครื่องมือที่จะบดขยี้เจ้าไวรัสตัวนี้ให้หยุดลงได้ครับโดยวัคซีนที่มีอยู่นี่แหละครับนะครับ ท่านแพทย์หญิงวาลันสกี้ครับซึ่งเป็นผอ. CDC ได้ย้ำถึงอาการภายหลังของการติดโควิดนะครับถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่มีอาการมากไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ถ้าเมื่อติด covid-19 แล้ว หลังจาก10สัปดาห์ไปแล้วนะครับพบถึง 20% ของคนที่ติดโควิดครับจะมีอาการที่เรียกว่า post covid condition หรือ long covid หมายความว่าโควิดในระยะยาวนะครับอาการมีหลายชนิดครับมีหลากหลายมีความรุนแรงมากน้อยต่างกันเช่นหลายหลายแบบนะครับเช่นอ่อนเพลียปวดศีรษะเวียนศีรษะปวดเมื่อยตามเนื้อตามกล้ามเนื้อตามลำตัวไอนอนไม่หลับหลายอย่างครับเป็นที่รำคาญของคนที่เป็นโรคชนิดนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นานเป็นหลายสัปดาห์หรือเป็นหลายเดือนครับเพราะฉะนั้นจึงเห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าไม่ติดโควิดต้องนอนโรงพยาบาลเป็นน้อยๆแต่ก็มีอาการที่เรียกว่า post covid หลังโควิดได้อีกหลายสัปดาห์ครับติดตามกันต่อไปนะครับสรุปนะครับผลการเรียนรู้จากเที่ยวนี้นะครับ การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเป็นบทเรียนต่อประเทศไทยครับการฉีดวัคซีนของ astrazeneca ยังได้ผลดีต่อสายพันธุ์เดลต้านะครับโดยต้องฉีดให้ครบ2เข็มแล้วในอนาคตประเทศไทยอาจจะต้องเจอกับสายพันธุ์เดลต้าครับติดตามมาต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับติดตามผลงานของเราได้นะครับต่อไปครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ